สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็พอช่างเกมขายรถไถมือสองนะครับเอาไว้แล้วกันนะครับวันนี้ เป็น L5018 นะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 59 สภาพเดิมนะครับเครื่องเดิม เครื่องเดิมทำสีใหม่ทุกอย่างนะครับรถพร้อมใส่ปรับสภาพแล้วนะครับ ชั่วโมงมาเมืองตากล้องเฮา ชั่วโมง 2,800 นะครับ2,800 ชั่วโมงจริงนะครับ ตากล้องอ้อมเฮาอ้อมก่อนเดี๋ยวค่อยสีรีวิวของมึงครับงามหมอสีสันเดิมนะครับ เดิมพร้อมขาย อะไรห่างเรื่องบวกราคาเปิดไว้ก่อนเลยนะครับ ตัวร่องได้นิดหน่อยนะครับ429,000นะครับบ่ต่อส่งฟรีพร้อมให้เบียร์หนึ่งลังนะครับกันบ่ต่อผม กันต่อกันเจ้าต่อนี่ เจ้าไม่ได้เบียร์พูดง่ายๆซะนะครับช่างเกมพูดจริงทำจริงรถคนร้อยเอ็ดนะครับนี่แหละคนอีสานแท้นะครับ เอาเมืองสภาพนะครับโดยรวมแป๊บเดียวดิ เนี่ยแป๊บเดิมนะครับแป๊บเดิมรถเดิม มึงลอตเตอรี่ ตากล้องเข้า ลอตเตอรี่เปลี่ยนฟันนะครับเปลี่ยนฟันเรียบร้อยนะครับ เป็นขั้นตัวนี้เป็นของมันขิงนะครับเป็น 186F นะครับ นี่คือของมันนะครับตรงรุ่น นะครับ คือตรงรุ่นเรียบร้อย เอามึงหาไปที่หาเป็น1,600อย่างดีนะครับเป็น 246F นะครับ เนี่ยของมันของแท้ใบเต็ม นะครับมาเมืองข้างหลัง แข่งมาหน้าแรงวะ เนี่ยอันไหน สุดยอดนะครับ ระบบแสงสีเสียงเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้มึงก่อน ดูไฟก่อนดูไฟก่อนนะครับ ดูไฟของมึงไฟดูตากล้องดูนะ เนี่ย ดูไฟมึงอย่างนะครับ ไฟออกปัจจุบันเอาเช็คมึงเชียงมึงเชียงดีวะ เอาเดี๋ยวผมติดสตาร์ทเชียงมึงนะครับ เอาเดินติดเดิน มือผมให้เอาเด็ก เอามือหลังหลัง เดี๋ยวผมสิแลนให้มึงนะครับไปแล้วน้ำหนทางนี่แหละครับว่ามันหวนมันหยังมาได้ผมรับประกันครับท่านนี่ดีนะครับเอา เรื่องห้า เอาไปเลย เดี๋ยวขี่ออกไปเยอะ รถไหน ปิดไว้ก่อน มันสิบ่ได้ยินกันนะครับ รถคันนี้เชียงดี บอกเลยรับประกันได้ มากยังๆ นะครับพี่น้อง มึงมากนะ มากยังนะครับ ว่าไง รถจัดสภาพร้อย หมวกบ่แตกเด้ หมวกเปลี่ยนใหม่เรียบร้อย แต่คันนี้นะครับ ข้อดีมันคือหยัง เขาเปลี่ยนคลัตช์แล้วนะครับ คือเจ้าเอาไปบ่ได้ไปกังวลยากเลยว่าเจ้าจะได้เปลี่ยนคลัตช์นะครับ คือผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ คันสนอกสนใจติดต่อผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงในเบอร์ไว้อยู่ในช่องผมนี่แหละ เอาไว้ครับ อันนี้กับบ้านลูกพี่ผมนี่ นี่ที่มาจำมาดิ เฮ้ย ไปดูดู แต่ติดมาจำแล้วนะครับ เป็นซีเกตพี่นะครับ ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับ ทีมงานผมนี่แหละ พี่ผม รถผมแต่บริษัทมีสองบริษัทนะครับ อันนี้อ้ายผมกับผมเฮ็ดนำกันนะครับ รถคันนี้บอกเลยผมรับประกันเลยนะครับ ชั่วโมงก็ 2,800 ราคา ย้ำอีกครั้งหนึ่งบอกราคาก่อนต้นท้ายคลิปนะครับ ราคา 429,000 นะครับ รถปี 59 ชั่วโมงก็ 2,800 นะครับ เอา ผู้ใดสนอกสนใจจังติดต่อช่างเกมมานะครับ ฝากมาเอา เพราะว่ามันหนาหน้าแล้ว ฝนกำลังสิตกนี่ครึ้มมาแล้ว กันเจ้ามาช้าก็คือเก่าล่ะครับ พูดคำเดิมบ่ยั่งนะครับ เอา ฝากไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ